บทเรียนชีวิตฟิลิปปอย ตอนที่ 43 พระคริสต์ ความรอด พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิต ข้อพระคัมภีร์ ฟิลิปปอยบทที่ 2 ข้อ 5 ถึงข้อ 16 ในฟิลิปปอยบทที่ 2 ข้อ 5 ถึงข้อ 16 กล่าวถึงพระคริสต์ ความรอด พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิต สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบพื้นฐาน 4 อย่าง ในโครงสร้างของข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ ในข้อ 5 เปาโลได้นำเสนอพระคริสต์เพื่อเป็นแบบอย่างของเรา จงให้ความคิดที่มีอยู่ในพระคริสต์เยซูนี้ดำรงอยู่ในท่านทั้งหลาย จากนั้นเปาโลก็บรรยายต่อไปถึงพระคริสต์ผู้นี้ว่าพระองค์ทรงน้อมฟังจวบจนมรณา ในข้อ 12 เปาโลกล่าวถึงการกระทำให้ความรอดของเราเองถึงที่สำเร็จ และในข้อ 13 ก็กล่าวต่อไปว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ดำเนินการอยู่ภายในเรา ดังนั้นเราจึงมีพระคริสต์เป็นแบบอย่างแห่งความรอดของเรา และเราก็ต้องกระทำให้ความรอดของเราเองสำเร็จลุล่วงตามที่พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเราด้วย ผลจากการที่พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเราทำให้เราเผยออกซึ่งพระคำแห่งชีวิต ข้อ 16 ดังนั้นองค์ประกอบพื้นฐาน 4 อย่างในข้อ 5 ถึงข้อ 16 ก็คือพระคริสต์ ความรอด พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิต ในข่าวสารตอนนี้เราจะมาพิจารณากันว่าองค์ประกอบ 4 อย่างนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง พระคริสต์ในฐานะที่เป็นแบบอย่าง ฟิลิปปอยเป็นหนังสือที่กล่าวถึงประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ ถ้าเราอยากมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และดำเนินชีวิตพระองค์ เราก็ต้องรู้จักพระองค์ในฐานะแบบอย่างของเรา ในข้อ 5 ถึงข้อ 11 เปาโลได้นำเสนอพระคริสต์เป็นแบบอย่างของเรา เราต้องมีภาพลักษณ์อย่างลึกซึ้งต่อแบบอย่างนี้ และให้แบบอย่างนี้ถูกซึมซาบเข้าสู่เรา พระคริสต์ทรงดีเลิศ และพระองค์ก็ทรงครอบคลุมสรรพสิ่งอย่างแท้จริง เราจะเห็นได้จากหนังสือโคโลสายว่า พระคริสต์ทั้งทรงครอบคลุมสรรพสิ่ง และแผ่ขยายไร้จำกัดในระดับจักรวาล พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งผู้นี้ก็คือพระเจ้านั่นเอง ไม่ได้ลดน้อยไปแม้แต่นิดเดียว แต่ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงเท่าเทียมกับพระเจ้า พระองค์ก็ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า แล้วทรงรับลักษณะสภาพของทาสโดยการกลายเป็นลักษณะของมนุษย์ทั่วไป ข้อ 7 พระองค์ไม่ทรงเห็นว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งล้ำค่าที่ต้องยึดถือไว้ แต่พระองค์ทรงยอมวางลงซึ่งความเท่าเทียมนี้และทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าพระคริสต์ไม่ใช่พระเจ้าอีกต่อไปแล้ว แต่หมายความว่าพระองค์ทรงวางลงซึ่งการสำแดงทางภายนอกของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงมีอยู่ แม้พระองค์จะทรงดำรงอยู่ในลักษณะสภาพของพระเจ้า แต่พระองค์ก็ทรงรับลักษณะสภาพของทาสโดยกลายเป็นลักษณะของมนุษย์ทั่วไป และอยู่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ ผลจึงทำให้พระองค์ทรงมีลักษณะที่ปรากฏอย่างมนุษย์แทนที่จะเป็นการสำแดงของพระเจ้า ในด้านหนึ่ง เมื่อทรงมีลักษณะสภาพของพระเจ้า พระคริสต์ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า ในอีกด้านหนึ่ง เมื่อทรงถูกพบเห็นในรูปลักษณ์ของมนุษย์แล้ว พระคริสต์ยังทรงถ่อมพระองค์เองลง กลายเป็นผู้ที่น้อมฟังจวบจนมรณา กระทั่งมรณาที่กางเขนนั้น ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด พระคริสต์ทรงมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า และทรงถ่อมพระองค์เองลง ดังนั้นถ้าว่าตามข้อ 6 ถึงข้อ 8 เราจึงอาจเรียกพระองค์ว่า พระคริสต์ผู้ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า และทรงถ่อมพระองค์เองก็ได้ ข้อ 9 กล่าวว่า ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงได้ยกชูพระองค์ขึ้นถึงที่สุด และยังทรงประทานพระนาม ซึ่งเหนือล้ำยิ่งกว่านามชื่อทั้งปวงแก่พระองค์ ข้อนี้บ่งชี้ว่าพระเจ้าทรงเข้ามายกชูพระคริสต์ การที่พระคริสต์ทรงถูกยกชู ไม่เพียงหมายความว่าพระองค์ทรงถูกยกชูจากเบื้องต่ำของแผ่นดินโลกขึ้นสู่สวรรค์ชั้นสามเท่านั้น แต่ยังหมายความว่าพระองค์ทรงถูกนำกลับคืนสู่ลักษณะสภาพของพระเจ้า พร้อมด้วยสภาพมนุษย์ของพระองค์อย่างมีสง่าราศีด้วย ก่อนที่พระคริสต์จะทรงกลายเป็นเนื้อหนัง พระองค์ไม่ทรงมีสภาพมนุษย์แต่อย่างใด แต่โดยการกลายเป็นเนื้อหนัง พระองค์จึงได้สวมใส่สภาพมนุษย์ จากนั้นพระองค์ก็ทรงนำสภาพมนุษย์นี้ไปสู่กางเขน หลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อจะทรงไถ่เรา หลังจากที่ทรงเป็นขึ้นแล้ว พระองค์ก็ทรงถูกยกชูขึ้นสู่สวรรค์ และทรงถูกนำกลับคืนสู่ลักษณะสภาพของพระเจ้าที่อยู่ในสง่าราศี พร้อมด้วยสภาพมนุษย์ของพระองค์ บัดนี้พระองค์ก็คือแบบอย่างของเรา แบบอย่างของการดำเนินชีวิตคริสเตียน ก็คือพระผู้ช่วยให้รอด ซึ่งเป็นมนุษย์พระเจ้าที่ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า ทรงถ่อมพระองค์เอง และทรงถูกพระเจ้ายกชู และให้มีสง่าราศี นำแบบอย่างนี้มาพิมพ์ซ้ำ บัดนี้แบบอย่างที่ถูกเปิดเผยไว้ในข้อ 5 ถึงข้อ 11 จะต้องกลายเป็นความรอดของเรา สิ่งที่บ่งชี้ถึงเรื่องนี้ก็คือคำว่า เหตุฉะนั้น ในตอนต้นของข้อ 12 หลังจากที่ได้ให้รูปภาพที่ชัดเจนของพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีเลิศของเราแล้ว เปาโลก็กล่าวว่า เหตุฉะนั้นพวกพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงกระทำให้ความรอดของตัวท่านเองถึงที่สำเร็จด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่น ในฐานะแบบอย่างของเรานั้น พระคริสต์ทั้งทรงครอบคลุมและทรงกันสิ่งอื่นออกไปด้วย นี่เป็นแบบอย่างที่กันสิ่งอื่นออกไป เพราะแบบอย่างนี้ย่อมจะกีดกันทุกสิ่งที่อยู่ฝ่ายโลก ฝ่ายเนื้อหนัง หรือความผิดบาป สิ่งที่อยู่ในด้านลบย่อมไม่อาจมีส่วนในพระองค์หรือเข้าถึงพระองค์ได้ แต่ในด้านบวกนั้น พระองค์ทรงครอบคลุมสรรพสิ่ง เพราะพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอดที่เป็นมนุษย์พระเจ้า ซึ่งทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่า และถ่อมพระองค์เองลง ทั้งยังทรงถูกพระเจ้ายกชู และให้มีสง่าราศีด้วย ในเมื่อแบบอย่างนี้พร้อมให้เรานำไปใช้ได้อย่างสะดวกง่ายดาย บัดนี้เราจึงต้องทำให้ความรอดของเราถึงที่สำเร็จ การทำให้ความรอดของเราถึงที่สำเร็จก็คือการกระทำออกซึ่งแบบอย่างนี้ และนำเอาแบบอย่างนี้มาพิมพ์ซ้ำในประสบการณ์ของเรา พระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างนั้นอาจเปรียบได้กับต้นแบบที่ใช้พิมพ์หนังสือ ส่วนประสบการณ์ทางทัศนะภายในต่อการที่แบบอย่างได้กลายเป็นความรอดของเรานั้น ก็เปรียบได้กับการพิมพ์หน้าต่างๆในหนังสือ ในการทำหนังสือนั้น ต้นแบบแต่ละแผ่นจะถูกนำไปพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นจำนวนมาก ในประสบการณ์ของเรานั้น พระผู้ช่วยให้รอดผู้เป็นมนุษย์พระเจ้าควรต้องถูกนำมาพิมพ์ซ้ำและกลายเป็นความรอดทางทัศนะภายในของเรา ความรอดที่เราต้องกระทำให้สำเร็จนั้นก็คือพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างของเรา ได้รับความรอดจากการบ่นและการถกเถียงกัน ความรอดที่อยู่ในฟิลิปปอยบทที่2ข้อ12ไม่ใช่การได้รับความรอดจากการปรับโทษของพระเจ้าหรือจากนรกบึงไฟ แต่ความรอดในที่นี้ชี้ถึงความรอดที่เราได้ประสบการณ์ในแต่ละวัน โดยเฉพาะการได้รับความรอดจากการบ่นและการถกเถียงกัน เปาโลกล่าวไว้ในข้อ14ว่าจงกระทำสิ่งสารพัดโดยปราศจากการบ่นและการถกเถียงกัน เราจำเป็นต้องได้รับความรอดในยามฉับพลันเพื่อจะช่วยเราให้หลุดพ้นจากการบ่นและการถกเถียงกัน เราเคยชี้ให้เห็นแล้วว่าพี่น้องหญิงมักจะมีปัญหากับการบ่นเป็นพิเศษ ส่วนพี่น้องชายก็มีปัญหากับการถกเถียงกันเป็นพิเศษ โดยทั่วไปแล้วผู้ที่เป็นภรรยามักจะเป็นฝ่ายบ่น ส่วนผู้ที่เป็นสามีก็มักจะเป็นฝ่ายถกเถียง เนื่องจากเราทุกคนล้วนมีปัญหาในเรื่องการบ่นหรือการถกเถียงกัน เราจึงจำเป็นต้องได้รับความรอดเช่นนี้ ซึ่งไม่เพียงสามารถช่วยเราออกมาจากการปรับโทษของพระเจ้าและจากบึงไฟเท่านั้น แต่ยังช่วยเราออกมาจากการบ่นและการถกเถียงกันด้วย นี่ก็หมายความว่าเราจำเป็นต้องได้รับความรอดทางทัศนะภายในอยู่ทุกอย่าง เราได้มองเห็นแล้วว่าในฐานะแบบอย่างของเรา พระคริสต์ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่าและถ่อมพระองค์เองลง ทั้งยังถูกพระเจ้ายกชูและให้มีสง่าราศีด้วย พี่น้องหญิงทั้งหลาย ท่านคิดว่าขณะที่ท่านกำลังบ่นอยู่นั้น พระเจ้าจะเสด็จเข้ามายกชูท่านหรือ พี่น้องชายทั้งหลาย ท่านเชื่อว่าขณะที่ท่านกำลังถกเถียงอยู่นั้น พระเจ้าจะเสด็จเข้ามาให้สง่าราศีแก่ท่านหรือ ขณะที่เราบ่นหรือถกเถียงกันอยู่นั้น พระเจ้าย่อมจะไม่ทรงยกชู หรือให้เรามีสง่าราศีอย่างแน่นอน โอ้ เราจำเป็นต้องได้รับความรอดจากการบ่นและการถกเถียงกัน ทั้งการบ่นและการถกเถียงกันล้วนเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงการเป็นกบฏและความไม่เชื่อฟัง ในข้อ 12 เปาโลกล่าวว่า ชาวฟิลิปปอยน้อมฟังเสมอมา เราก็จำเป็นต้องน้อมฟัง คือน้อมฟังพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างของเรา ในฐานะผู้ทรงกลายเป็นแบบอย่างของเรา องค์พระเยซูเจ้าไม่ทรงบ่นหรือถกเถียงแต่อย่างใด แต่พระองค์ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่าและถ่อมพระองค์ลง บัดนี้เราต้องน้อมฟังแบบอย่างนี้ โดยตระหนักว่าพระคริสต์ไม่ทรงบ่นหรือทรงถกเถียงเลย แต่ทรงเทพระองค์เองให้ว่างเปล่าและถ่อมพระองค์ลง เมื่อพี่น้องชายถูกล่อลวงให้ถกเถียง เขาจะต้องระลึกถึงแบบอย่างของพระคริสต์ผู้เทพระองค์เองให้ว่างเปล่าและถ่อมพระองค์ลง พี่น้องชายควรน้อมฟังแบบอย่างนี้ โดยไม่มีการถกเถียงกัน การน้อมฟังนี้ก็คือการทำให้ความรอดของเราถึงที่สำเร็จ ทุกครั้งที่เราน้อมฟังพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างของเรา เราก็ได้กระทำให้ความรอดของเราถึงที่สำเร็จอย่างอัตโนมัติ โดยรอดจากการบ่นและการถกเถียงกัน คริสเตียนมักจะถามว่าคนอื่นได้รับความรอดหรือยัง ตอนที่ยังเป็นอนุชน เมื่อมีคนถามข้าพเจ้าเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าข้าพเจ้าได้รับความรอดแล้ว แต่ถ้าวันนี้มีใครมาถามข้าพเจ้าเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะตอบว่า ความรอดที่คุณว่าหมายถึงอะไร ถ้าคุณหมายถึงความรอดจากการพิพากษาของพระเจ้า และรอดจากบึงไฟ อย่างนั้นข้าพเจ้าก็แน่ใจอย่างที่สุดว่าข้าพเจ้าได้รับความรอดแล้ว แต่ถ้าคุณหมายถึงความรอดจากการถกเถียงกัน ข้าพเจ้าก็ต้องยอมรับว่าข้าพเจ้าได้รับความรอดไปแล้วบางส่วน แต่ยังไม่ครบบริบูรณ์ เมื่อหลายปีก่อน ข้าพเจ้าเคยสงสัยว่าเหตุใดเปาโลจึงนำข้อ 14 มารวมไว้ในบทที่ 2 ด้วย ข้าพเจ้าเห็นว่าสิ่งที่เปาโลเขียนนั้นสูงส่งมากจนไม่จำเป็นต้องมีข้อนี้แล้ว หลังจากที่กล่าวว่าพระคริสต์ทรงถูกยกชูและได้รับพระนามที่เหนือกว่านามชื่อทั้งปวง ทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราต้องทำให้ความรอดของเราถึงที่สำเร็จตามที่พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเราแล้ว จู่ๆเปาโลก็บอกให้เราทำทุกอย่างโดยปราศจากการบ่นและการถกเถียงกัน ข้าพเจ้าเห็นว่าการบ่นและการถกเถียงกันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเกินกว่าที่จะนำมาเอ่ยไว้ในที่นี้ แต่หลังจากที่มีประสบการณ์มากขึ้น ข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้ว่าการได้รับความรอดในทางปฏิบัติจริงให้พ้นจากการบ่นและการถกเถียงกันนั้นคือสิ่งที่จำเป็นต่อเราอย่างแน่ชัด ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรและในชีวิตสมรสของเรานั้นมีการบ่นและการถกเถียงกันเกิดขึ้นมากมาย แม้พี่น้องหญิงจะประพฤติตนอย่างถูกต้องแต่ภายในของพวกเธอก็อาจจะบ่นต่อว่าพวกพี่น้องชายอยู่ มีพี่น้องหญิงคนไหนพูดได้บ้างว่าเธอไม่เคยบ่นถึงเรื่องในคริสตจักรเลยแม้แต่เรื่องเดียว ถ้าพี่น้องหญิงไม่ได้บ่นต่อว่าให้เห็นทางภายนอกภายในของเธอก็ยังบ่นพึมพำอยู่แน่นอน เมื่อพี่น้องชายได้ยินคำบ่นของพี่น้องหญิงพวกเขาก็อาจตอบโต้ด้วยการถกเถียง เนื่องจากเรามีการบ่นและการถกเถียงกันเราจึงจำเป็นต้องได้รับความรอดในทางปฏิบัติจริงซึ่งถูกเปิดเผยไว้ในฟิลิปปอยบทที่2ความรอดในที่นี้ไม่ใช่ความรอดที่เราได้รับมาเพียงครั้งเดียวก็สำเร็จนิรันดร์ ตรงกันข้ามความรอดในที่นี้เป็นสิ่งที่เราต้องกระทำให้ถึงที่สำเร็จเพื่อจะถูกช่วยให้พ้นจากความอ่อนแอของเราทุกวัน เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าความรอดนี้คือพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างของเรา ดังนั้นแบบอย่างและความรอดจึงเป็นหนึ่งเดียวกัน แบบอย่างนี้คือความรอดและความรอดก็คือแบบอย่างที่ถูกกระทำให้สำเร็จในตัวเรา พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา ในข้อ 13 กล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ดำเนินการอยู่ภายในท่านจึงทำให้ท่านตั้งใจและกระทำการเพื่อความชอบพระทัยอันดีงามของพระองค์ คำว่าเพราะว่าในตอนต้นของข้อ 13 ได้นำข้อนี้ไปเชื่อมกับข้อ 12 กรณีนี้บ่งชี้ว่าเราสามารถกระทำให้ความรอดของเราถึงที่สำเร็จได้เพราะพระเจ้าทรงกำลังดำเนินการอยู่ภายในเรา ความรอดคือแบบอย่างและพระเจ้าทรงเป็นผู้ดำเนินการเพื่อจะนำแบบอย่างนี้มากระทำเข้าสู่เรา ดังนั้นเราจึงอาจกล่าวว่าความรอดคือตัวของพระเจ้าที่ทรงดำเนินการอยู่ภายในเราก็ได้ ความรอดแบบอย่างและพระเจ้าไม่ใช่สามสิ่งที่แยกจากกันแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน แบบอย่างนี้คือความรอดและความรอดก็คือพระเจ้าในที่นี้คือสิ่งเดียวที่มีสามด้าน แบบอย่างนี้คือพระคริสต์ผู้เป็นมนุษย์พระเจ้าที่ได้เทพระองค์เองให้ว่างเปล่าและถ่อมพระองค์เองทั้งยังทรงถูกพระเจ้ายกชูและให้มีสง่าราศี แต่พระคริสต์ผู้นี้ก็คือตัวของพระเจ้าเองซึ่งกลายเป็นความรอดในแต่ละวันที่เราจะต้องกระทำให้สำเร็จ ยิ่งกว่านั้นอันที่จริงแล้วความรอดนี้ก็คือพระเจ้าที่ได้ดำเนินการอยู่ภายในเรา เรื่องที่พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเราเพื่อเป็นความรอดของเรานั้นไม่ควรเป็นแค่หลักธรรมแต่ควรเป็นสิ่งที่เราได้ประสบการณ์อยู่ทุกวันในทางปฏิบัติจริง ขณะที่พี่น้องหญิงกำลังบ่นต่อว่าหรือบ่นพึมพำอยู่นั้นเธอมักจะรับรู้ได้ว่ามีบางสิ่งที่อยู่ภายในคอยบังคับเธอไว้และคอยเร่งให้เธอหยุด การรับรู้ทางภายในนี้มาจากการที่พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเธอ ถ้าเธอน้อมฟังการรับรู้ทางภายในนี้โดยพระเมตตาของพระเจ้าเธอก็จะมีประสบการณ์ต่อความรอดและถูกเติมเต็มด้วยความยินดี เราอาจกล่าวว่าถ้าพูดกันทางภายนอกหรือทางทัศนะภายนอกพระคริสต์ก็คือแบบอย่าง แต่เมื่อแบบอย่างนี้ทำงานอยู่ภายในเราแบบอย่างนี้ก็กลายเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการ พระคริสต์ไม่เพียงทรงตายบนกางเขนในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของเรา แต่บัดนี้พระองค์ยังทรงมีชีวิตเป็นอยู่ภายในเราในฐานะพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการด้วย พระคริสต์ในฐานะที่เป็นมนุษย์ไม่สามารถจะมีชีวิตเป็นอยู่ในเราได้แต่ในฐานะพระเจ้าพระองค์ย่อมสามารถที่จะอาศัยอยู่ภายในเราได้ดังนั้นพระคริสต์จึงเป็นทั้งแบบอย่างทางทัศนะภายนอกและพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการทางทัศนะภายใน นี่เป็นอีกครั้งที่เราจะเห็นว่าแบบอย่างพระคริสต์และพระเจ้านั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ในข้อ 13 เปาโลกล่าวอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ดำเนินการอยู่ภายในเรา แต่ในที่อื่นๆเขามักจะกล่าวว่าผู้ที่อยู่ภายในเราคือพระคริสต์หรือพระวิญญาณนั้น เหตุใดในข้อ 13 เปาโลจึงกล่าวถึงพระเจ้าไม่ใช่พระวิญญาณนั้น นี่เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจอยู่หลายปี บัดนี้ข้าพเจ้าตระหนักแล้วว่าเปาโลจงใจทำเช่นนี้เพื่อจะแสดงให้เราเห็นว่าพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างแห่งความรอดของเรานั้นก็คือพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา ถ้าเราลองดูบริบทของข้อนี้เราจะมองเห็นว่าพระคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างยังทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการด้วย ถ้าพูดทางทัศนะภายนอกพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแต่ถ้าพูดทางทัศนะภายในเมื่อพระองค์เสด็จเข้าสู่เราและดำเนินการอยู่ภายในเรา พระองค์ก็คือพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการ ขณะที่ทรงอยู่บนกางเขนพระองค์คือพระคริสต์แต่เมื่อทรงอยู่ภายในเราพระองค์ก็คือพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการ ขณะที่ทรงอยู่บนกางเขนพระองค์ได้ทรงก่อตั้งแบบอย่างเพื่อเราในฐานะที่ทรงเป็นพระคริสต์ แต่ในขณะที่ทรงอยู่ภายในเราพระองค์ทรงเป็นผู้ดำเนินการเพื่อจะทำให้แบบอย่างนี้ถึงที่สำเร็จในฐานะที่ทรงเป็นพระเจ้า ดังนั้นแบบอย่างก็คือความรอดและความรอดก็คือพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการ เราอาจมีประสบการณ์ต่อพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการได้ทุกวันในฐานะความรอดในทางปฏิบัติจริงของเรา ทุกครั้งที่เราร่วมมือกับพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา เราก็ได้รับสุขความรอด การดำเนินการของพระเจ้าได้กลายเป็นความรอดของเรา ยิ่งกว่านั้น ความรอดนี้ยังเป็นการนำเอาแบบอย่างมาพิมพ์ซ้ำ มาทำซ้ำอีกด้วย เมื่อแบบอย่างนี้ถูกนำมาพิมพ์ซ้ำในตัวเรา แบบอย่างนี้ก็กลายเป็นความรอดของเรา การนำเอาแบบอย่างนี้มาพิมพ์ซ้ำได้ถูกกระทำให้สำเร็จสมบูรณ์โดยพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา เผยออกซึ่งพระคำแห่งชีวิต ข้อ 16 เริ่มต้นด้วยวลี เผยออกซึ่งพระคำแห่งชีวิต เมื่อพระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา เราย่อมจะเผยออกซึ่งพระคำแห่งชีวิตอย่างปกติวิสัย อันที่จริง พระคำแห่งชีวิตก็คือพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา พระเจ้าทรงทำงานอยู่ภายในเรา โดยพระคำของพระองค์ พระองค์ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา โดยการเป็นพระคำแห่งชีวิต เราได้กล่าวถึงพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการซ้ำๆกันหลายครั้งแล้ว บัดนี้เราต้องมองเห็นว่าพระเจ้าทรงแปลสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระคำแห่งชีวิต กรณีนี้หมายความว่าพระคำแห่งชีวิตคือการแปลสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการ เราจำเป็นต้องนำความเข้าใจนี้ไปปฏิบัติทุกวันโดยการมาอ่านพระคำแห่งชีวิต ซึ่งก็คือพระคัมภีร์ ทุกครั้งที่เรามาอ่านพระคำเราก็ควรมาหาพระเจ้าด้วย ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นว่าพระคัมภีร์คือตัวของพระเจ้าเอง แต่เราก็ไม่ควรแยกพระเจ้าออกจากพระคำของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงแปลสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระคำ เนื่องจากพระเจ้าทรงลับลึก การเข้าใจถึงพระองค์จึงเป็นเรื่องยาก เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงแปลสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระคำ คือพระคัมภีร์ พระคำคือการควบแน่นของพระเจ้าผู้ลับลึกและไม่ประจักษ์แก่ตา หลายคนสามารถเป็นพยานได้จากประสบการณ์ของเราว่า ทุกครั้งที่เรามาอ่านพระคัมภีร์และเปิดตัวเราออก เราก็สัมผัสกับพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงทำงานอยู่ภายในเรา ทุกครั้งที่เราสัมผัสกับพระคำแห่งชีวิต เราก็มีประสบการณ์ต่อพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา เคลื่อนไหวอยู่ภายในเรา เพื่อจะให้แบบอย่างนี้ถูกนำมาพิมพ์ซ้ำ นี่คือความรอดในทางปฏิบัติจริงของเรา บัดนี้เราจึงมองเห็นแล้วว่า พระคริสต์ ความรอด พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิตล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ยิ่งกว่านั้น การมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ ความรอด พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิตในแนวทางที่ได้บรรยายมานี้ ก็คือการดำเนินชีวิตพระคริสต์ การได้รับความรอดผ่านพระวิญญาณนั้นและพระคำ เปาโลกล่าวถึงความรอดทั้งในบทที่1ข้อ19และบทที่2ข้อ12ในฟิลิปปอยบทที่1ข้อ19เปาโลกล่าวได้ว่าสภาพการของเขาจะกลายเป็นความรอดของเขา กรณีนี้บ่งชี้ว่ากระทั่งในเวลาที่เปาโลถูกจองจำ เขาก็ยังรับสุขความรอดของพระเจ้า ความรอดในฟิลิปปอยบทที่2ข้อ12คือความรอดในทางปฏิบัติจริงที่ช่วยเราให้พ้นจากการบ่นและการถกเถียงกันในแต่ละวัน โดยหลักการแล้ว ความรอดที่อยู่ในบทที่1ข้อ19และบทที่2ข้อ12ก็เหมือนกัน ความรอดในสองกรณีนี้คือความรอดในทางปฏิบัติจริงในแต่ละวันในทุกชั่วขณะ ตามบทที่1ข้อ19เปาโลได้รับสุขความรอดผ่านการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์แห่งพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ ถ้าดูบทที่2อย่างผิวเผิน เราจะไม่พบการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์นี้ แต่ที่พบคือพระคำแห่งชีวิต แต่จริงๆแล้ว การหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์แห่งพระวิญญาณนั้น และพระคำแห่งชีวิตนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เปาโลรับสุขความรอดในแต่ละวัน ผ่านการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์แห่งพระวิญญาณนั้น และเราก็สามารถรับสุขความรอดในแต่ละวันนี้ได้โดยพระคำแห่งชีวิต นอกจากนั้นเปาโลยังกล่าวว่าการรับสุขความรอดผ่านการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์แห่งพระวิญญาณนั้น ก็คือการสำแดงพระคริสต์ใหญ่ขึ้น และการดำเนินชีวิตพระคริสต์ หลักการเดียวกัน เมื่อเรารับสุขความรอดทุกวันผ่านการที่พระเจ้าทรงดำเนินการอยู่ในพระคำแห่งชีวิต เราย่อมจะดำเนินชีวิตพระคริสต์เช่นเดียวกัน ดังนั้นการรับสุขความรอดของพระเจ้าในทางปฏิบัติจริง ก็คือการดำเนินชีวิตพระคริสต์ซึ่งก็คือการเผยออกซึ่งพระคำแห่งชีวิต ถ้าจะดำเนินชีวิตพระคริสต์เราต้องต้อนรับพระคริสต์เป็นแบบอย่างที่มีชีวิตก่อน จากนั้นเราก็ต้องน้อมฟังพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการอยู่ภายในเรา และต้อนรับพระคำแห่งชีวิตของพระองค์ เช่นนี้เราก็จะดำเนินชีวิตได้เองอย่างอัตโนมัติ ความรอด พระคริสต์ พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิตจึงเป็นสี่ในหนึ่ง ในที่สุดแบบอย่างนี้จึงเป็นพระคำแห่งชีวิตในประสบการณ์ของเรา พระคำแห่งชีวิตได้กระทำออกซึ่งแบบอย่างนี้ โดยพระเจ้าผู้ทรงดำเนินการเพื่อจะนำเอาความรอดนี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา เช่นนี้เราจึงได้รับสุขพระคริสต์และดำเนินชีวิตพระองค์ จบตอนที่ 43 พระคริสต์ ความรอด พระเจ้า และพระคำแห่งชีวิต จากหนังสือบทเรียนชีวิตฟิลิปปอย โดยวินเนสลี พิมพ์และจัดจำหน่ายโดย ห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อโทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ Line @Gospel Bookroom